ป้อมปืนแตกแล้วเด้อ
เขาป้อมเลยอ่ะ
มันครบข้างในนู่นเลยไปไงดีวะ
ผมเล่นอยู่ชั้นดี
เรื่องพี่เต๋าผมผมผมไอ้นี่ให้ก่อน
เอาตัวข้างบนนะ
อุ้ยเข้าหัวมันมีสองตัวว่ะ เข้าหัวไปแล้วนะตัวแรกอ่ะ เอาตัวไปแล้วอ่ะ
ในกล่องเลยนะ
มีตัวอยู่ในบ้านนะพี่อยู่ชั้นเดฟตอนนี้
ในบ้านไหนไม่มี
ในบ้านเราที่มันวิ่งอยู่อะ
พี่เต๋าเก็บปืนเข้าไปแล้วเหรอ
อยู่ในกล่องกันนะชิงแมน
ดูดไปแล้วดูดไปไหนไม่รู้พี่
อุ้ยโดนท้าย
เอ้าใครปาใส่ผม
เอ้า
ผมผมผมดักอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมน เป็นเตียงแล้วว่า
ปามาเต็มเท้าเลย
ซิงแมนหาไม้เข้ามาหน่อยเดี๋ยวทำเอเคให้
มันไปเอาของเนี่ยเลย
มันเจอเคาน์เตอร์
ไอพี่เต๋าพี่เต๋าปืนใส่กล่องปืนไป
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนายาบางเนอพี่เนอ
อย่ามัว
เฟียวเฟียวเลี้ยวพี่
หากมีเวลามาเยี่ยมบรรดาบางเด้อพี่เด้ออย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองบันทง อย่ามัวไปต้องติดนักร้องคนอะไรอ่ะ ใครมันพูดไปทั่วเลย
แม่งของบล็อกอยู่ในนู่นเลย
ทุ่มเงินเป็น
ไอ้กล่องดูดมันดูดไปไหนวะ
พี่ตรงนี้ยิงฟรี
วาซาบิยิงของก่อนนะ
พี่เต่าหาเอเคไม่เจอ
เอาเลยพี่ ไอ้ถ้าถ้ากล่องดูดอยู่ตรงกล่องหน้า
พี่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 ตีพี่ตีไปเอาค้อนไปเอาค้อนมาดึงบันไดตรงนี้หน่อยพี่มันจะได้ขึ้นบนสุดไม่ได้พี่ นี่บันไดหน้าผมเนี่ยมันมันมันแปะอยู่หน้าผมเนี่ยบันไดอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยากกินไข่ดาวสดสดขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
แม่สองได้
อย่าลืมบานทุงที่กินผักบุ้งแกงเนี่ยบันไดข้างหน้าพี่เนี่ยแปะดึงเลยดึงฟรีดึงฟรีข้างหน้าอ่ะดึงฟรีนั่นแหละดึงเลย พี่ ใครยิงไอเฮียมันเหรอ
ไม้ไม้
มันตัดเอาปืนพี่
เราจะมีป้อมปืนขวาอยู่พี่ตอนเนี้ย
มันก็บุกบ้านแต่ไม่มันบุกไม่ได้เลย
แตกครับ พี่พี่จะตีเหลืออีกอะไรเหลืออันนึงพี่
มันจะขึ้นไหม
มันกระโดดขึ้นได้พี่กระโดดขึ้นได้ งั้นพี่หลบเลยก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าออกไปเนี่ยตายพี่ มันเห็นพี่นะเห็นพี่นะ
ไม่เห็นปะ ไม่เห็น
มันน่าจะกระโดดมาพี่มีของบล็อกปะล่ะ
ไม่มีอะไรของบล็อกไม่มีเลย มาไม่ได้
อุ้ยไม่งจมหน้าไม่หาเลย พี่แมนมาเอาของ ได้ของมันมา
ใช่หรอ
เอออยู่ข้างกล่องแดงน้อง
ข้างกล่องแดง
อยากได้ เอ เค ว่ะ
เดี๋ยวเราจะ
วิ่งชิดชิดขวาขวาล่างนะขวาล่าง
ยิงว่าปืนเราให้แตก
ตายตาย ไอตัวชี้ตายแล้วพี่ตัวยิงว่าปืนอ่ะ
มีในพายไหม
มีลูกมีลูกบ้องมันด้วยนะนี่
พี่พี่อยู่ข้างล่างพี่ กัปตันดาว
สวยสวยปอมปืนสวย
หายซ่อมป้อมปืนหน่อย
อุ้ย
ไม่ได้ป้อมปืนนี่แย่เลย
ผมไม่มีเตียงในบ้านนะประเด็น
ฟังเสียงให้พี่เต๋าดิ มีเด็กคายมาเคาะป้อมปืนหน่อยไหม
นี่หาอยู่นี่
ถ้าป้อมนี้แตก
เลขท้ายอยู่ในบ้านหมดเลยครับ
ถ้าป้อมนี้แตกแย่เลยฮะ
เออเดี๋ยว ไอ้คลาสประจกได้มั่ง
เฮ้ยป้อมปืนแตกป้อมปืนขวาแตกแล้ว
เอเคตายเอเคตายทีมเอเคนะว่าตายออกไปเล่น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  โอ๊ยออกไม่ได้ออกไม่ได้เอเคโคบนอยู่ ไม่มีไม่มีไม้เลยเหรอแบ่งไม้มาบล็อกหน้าบ้านตรงนี้ให้ได้ที่มันแตกเนี่ยป้อมปืนแตกนะป้อมปืนขวา
บนบ้านเจ็บ
บล็อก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 
แตกนะเออ
บล็อกเลยบล็อกเลยพี่เต๋า
สวยสวยสวย
ผมบล็อก
ผมดูบนให้อยู่พี่บล็อกเลย
อะไรเป็นไม้ก็ได้พี่เต๋าอะไรก็ได้เออ
วู้เด็กเจ้า
มันจะไหวกับพี่เต๋าหรือวะ
ตายตายตายอีกหนึ่ง
สวย
แมันมาบ้านทรงนี่ไหมวะเออช่างแม่งเธอบล็อกไปก่อน
อะไรง่ายที่บ้านไปแตกอะถ้าคุณเปลี่ยนทรงบ้านแตกนะ
ผมไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่าผมตึงเกินต้านมัน เฮ้ยเฮ้ยมันจะต้องเข้าหน้าต่างมา แล้วพี่ตี
ตัวบนตายตัวตัวครบตาย
อ๋ออุ้ยเหี้ยไหม
ออกไปเก็บศพออกไปเก็บศพออกไปเก็บพี่ล็อกให้ทีมนั้นออกไปเก็บออกไปเก็บ ออกไปเก็บศพข้างนอกกันเร็ว
มันมันมีป้อมปืนพี่เจมส์
ไม่เก็บศพหน้าบ้านอ่ะเออกูด่าแล้วเออเงียบเงย
ตัวบนตายตัวบนตาย
สวย
ต้องให้ใครวิ่งอ่ะผมโคบได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกิดพี่เกิดพี่เกิดเก็บเอง ล็อกหน่อยล็อกหน่อยล็อกหน่อย
แล้วอยู่ข้างบนอ่ะ
มันเกิดแล้ววะมันเกิดแล้ววะทีมแมนมันไม่เก็บศพแล้ว
ไอ้เกิงนอกตาย
มันเก็บศพข้างนอกสองตัวเลยทีมแมน
ตายตายพี่เจมส์ตาย
มีสองตัวมี
สวย
ตัวข้าง
สองตัว
สวยพี่แมน
ข้างบ้านอ่ะตายเลย
มีสองตัว
ตายอีกตายอีกไอ้ตัวเปล่าอ่ะ
ไม่ชุดเต็มชุดเต็มสองตัวเลย
อุ้ย อ๋ออยู่อยู่อยู่ข้างหน้าชิดตัวหนึ่ง
โอ้แล้วปืน
ผมผมเห็นแล้วเมื่อกี้มันโดดมันโดดยิงเลยวะ
ไหน
ศพที่แม่นไหลเหรอวะ
ปีนแล้วมันปีนแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาศพเข้าบ้านนะทีมแมนนะมาเอาคืนในบ้านเด้อ ขึ้นบ้านยังไงนี่ ถ้าลงมาแล้วเหมือนจะขึ้นบ้านไม่ได้นะ
อยู่ข้างบนหลายตัวเลย
ผมมันมันมีป้อมที่กันนี่ว่า
มึงไม่ต้องเล่นไอ้นรก ตายอีกแล้ว
อุ้ย มันเข้ามาในบ้านแล้วนี่
มันอยู่ส่วน
ที่มันอยู่ข้างบน มาเลย
ไฟเป็นโฮ
ผมขอจุดประสงค์ที่ที่วิว
ตาย
ฮะ
มันตายสองแล้วพี่เต๋าข้างนอก ตายอีกตัวเปล่า
ครบได้ไหม
ตกใจหมดครับ
เด็กผมต้องมาบล็อกนี่อีกว่ะของผมว่ะ
ไหนเจอตังของอยู่ไหนบล็อกให้มา
เดี๋ยวนะไม่มีพี่ตี
ยิงต่อตัวละสองเมตรพอ ยิงต่อตัวสองเมตรให้มันเจ็บเล่นนะพอ
เดี๋ยวไปหาก่อน
บ้านแคมป์มีไหม ไม่ใช่บ้านฟาร์ม
มันมันตายเยอะแล้วนะ
บ้านฟาร์มมี
ตายเยอะตายเยอะผมผมผมเก็บของเข้าเข้ามาอยู่พี่เจมส์
เนี่ยมาโดนมาโดนทอมสันอื่นยิงเลยเห็นไหม
ได้ลูกบ้องมาอยู่
ตาย
ได้ปืนมาหลายกระบอกเลยอ่ะ
ตาย
ถ้าเอาไปเล่นได้เลยนะ
ไอ้พวกตัวเปล่ามันกำลังเกิดเอาปืนเข้าไปเลยก่อนดิ อยากมีไม้ต่อเป็นรูปเล่นตรงเนี้ยสวยเลย ถ้าต่อเป็นรูปเล่นนี้โค้ชสู้ได้เลยอะ
ไม่มีเลย
ต้องขึ้นตรงไหนวะตรงไหนแตกวะ
ตอนนี้มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างบนเหรอพี่
มันตายหมดแล้วตอนนี้น้องพี่หาหาตัวมันในบ้านไม่เจอเลยตัวในบ้านอะ ตายอีก เจ็บ
มันเกิดข้างนอกแล้วเนี่ย
เตียงกูดาว
วิ่งเก็บศพพวกหน้าบ้านได้นะศพพวกหน้าบ้านนะเก็บได้
ถึงแม้เองดูหน่อยข้าจะเอาไม้กลับบ้าน
ดูดูอยู่ดูอยู่ครบอยู่ไอ้ชั้นรูปมันอะ
ป้าปืนมันดับป้าปืนมันดับพี่ป้าปืนมันดับ ออกไปเก็บศพบ้านเลย
ปล่อยเห็นว่า
ฮะ
พี่ตีพี่ลงไปเก็บเลยลงไปเก็บเลยศพบ้านเก็บหมดเลย ป้าปืนดับเลยพี่ มันปิดไฟหรือว่าแบตแบตหมดหรือเปล่า
ทางหลังบ้านเลยนะบ้านฟาร์มเจ๊ต่อเลยนะ
บล็อกเรียบร้อย
ลอง
ผมมันเก็บกลับไปแล้วเก็บไอ้นั่นกลับไปแล้ว
ยังยังยังมีมีกระเป๋าในน้ำใช่ไหมมีกระเป๋าในน้ำมีกระเป๋าในน้ำกระเป๋าตรงทีมแมนอะ
ดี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  ได้ซีโฟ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 สี่ลูก
เออเอลเอลเอลขึ้นหลังคาเอลขึ้นหลังคา
ไปแล้ว ดีนะได้ของเข้าบ้านแล้ว
ไม้ถึงบ้านแล้ว
พี่พี่พี่มีหมายปะ
เอาดีดี
น้ำวะ
เฮ้ยผมผมได้ได้ได้บังเกอร์แล้วต้องเอาไปตั้งต้องเอาไปตั้งบังเกอร์
อุ้ย แม่ง
ชุด
ตั้งเก็บของ
ชุดเกมเอเคเอา
พี่เอาขึ้นมาอยู่ไหนผมขอขอเล่นหน่อยดิชุดที่ไปเคลียร์
ของ
ยี่เสียสละจริงแมนชุดนึง
มีของฮะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปให้มา
ผมกำลังลงพี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาสวนมาเลย ผมจะขึ้นหลังคาให้
ที่วิวผมมีไม้แล้วนะ
ขอขอไม้ขอไม้หน่อยจะเอาไม้ไปต่อหลังคาเล่น ไหนพี่ขอเอเค
อุ้ยพี่เจมส์บ้องหายเพียบเลยตรงศพผมอะที่ มันที่มันยิงอะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มียาเหรอพี่มียาปะ พี่
มัน
เดี๋ยว
อันนี้
วิ่งชาร์จ
พี่ขึ้นไปบล็อกตรงนี้ก่อนเนาะ
บ้องหายเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีกระสุนเหรอพี่ ผมเอาใหม่
กระสุนไม่มี
เอ เค แต่ไม่มีกระสุนแต่ก็ยังดีมี เอ เค ด้วยด้วย
เดี๋ยวจะเจ้าไหน
เอานี่พี่ตี
ทำไม donate ไม่ได้ครับ donate ได้ปกตินะครับมันมันติดตรงไหนเอ่ย มันติดตรงไหนครับบอกผมเลยผมจะไปแก้ไขให้ครับ
ก่อนนะ
มันแตกอะไรพี่ตีมันต่อไม่ได้โอ้ข้างล่างไม่มีบล็อกข้างล่าง
ผมวิ่ง ผมวิ่งไป วิ่งไปเก็บด้วยไงเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มีผ้าวะ
ไม่ไม่ไม่
แต่ระเบิดแตกแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมครับยาให้อยู่ครับ
ระเบิดแตก
ขอขอยาหน่อยสักนิดนึง เพราะเลือดไม่เต็ม
นี่เสียงใครวะขอยืมก่อน
พอละอ่ะ
ไม่ได้ปะ
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว
มันบ้านมาเลดบ้านแมวหรือเปล่าวะ
เออผมคิดว่าเราจะหมูเหรอเนาะเอ้ยเฮียหมูคานเลยแม่งเอ้ยหมูคานอยู่ข้างนอกเลยชุบแป๊บนึง
แอลมันแม่นจัดเลยพี่
เดี๋ยวพี่จะเป่ากับบานเอวมันให้
เอลลูกไฟเลยไปไปสู้บ้าน
เออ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 ขอโทษขอโทษเอ้ยเอ้ยพี่กระดามกันมาชุบพี่น้องเฮ้ยชุบพี่น้อง
ชุบพี่ เป็นไงชุบพี่ชุบชุบพี่
หลังหลังหลังระวังหลังระวังหลัง มันเป็นอะไรขึ้นมาแล้ว มันเป็นอะไรขึ้นมานะนี่เถียงเป้า
ไม่ได้ไม่ใช่
ตายปะ
ตายพี่ตายตายตาย
เอ อมียาให้ปะ
ดีดี เดี๋ยวก็จะบอก
มันเอาแต่ double มาไม่เอาอะไรมัน
อืมทำดี
กูมีเอเคแล้ว มึงไม่รอด
ปิดหมดปิดเรียบร้อย เออ
พี่มีคนอยู่นอกบ้านพี่พี่โซเล็กมีคนอยู่ข้างผมลองมันอ้อมไปหาพี่นะ
โอ้ยพี่เจมส์เจ็บมากอยู่ฝั่งซ้ายอะ
ไปเลยพี่เรียงตัวบนหลังคาก่อน เดี๋ยวมันขึ้น
ตัวบนหลังคาแหละพี่เจมส์
ตายมันดาวรู้ป่ะซิกแมนชุดละไซปะ
ใช่
มันดาวมันดาว
สุดรอสุดรอเจมส์นี่กระสุนหน่อยสิ
เดี๋ยวผมทำให้
แตก ปีนปีนบ้านมาดิปีนบ้านมาดิทีมงาน
เพราะปืนมันติดไหมเหรอ
อยู่มาอยู่ข้างบนไหมน่ะ
เพราะปืนมันดับแล้วทีมงาน
L L L L
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปิดให้
เออ
อ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งไปเก็บของให้มา
พี่ผมกำลังจะดาวพี่ ตามมาชุบไปเรื่องผมกำลังจะดาว เลือดผมไม่มี
ไปทิ้งไม้ไว้แล้ว โอเค
ขอยาดิกัน ทีมงานพี่จะเดทบ้านมันให้ ข้างหน้าเป็นปูนป่ะเมื่อกี้ใช่ไหม
โบกไฮหรือเปล่านะ
เหรอข้างหน้าชั้นหนึ่งเป็นอะไรอะดูให้หน่อย ใครเกิดใครเกิดดูน้องหน่อยผมจะเดทให้
เหล็กไฮพี่เหล็กไฮเหล็กไฮ
อ่างั้นเราไปเดทตามประตูดีกว่า พี่เต๋าล้อมแล้วออกไปเดทดีกว่ามา ต้องสวนละ
ปีโบกแล้ว ปอมมันยกแล้วนะ
ก็ไงผมจะพาไปเดทได้ไงมา
เดี๋ยว
อ๋อเราก็เหลือชั้นสองแล้วแปะอะไรขึ้นก็ได้นะ
เล็กเปิดเลยเปิดข้างหน้ามาเลย
ผมมีปืน
เปิดซีเลย
ปะปะโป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 โตปะปะโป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 โตว
เหรอ หลบได้ หลบได้ กูหลบได้ กูหลบได้หมด หลบหมดเอู อโว้หลบได้หมด
โคโรองโคโรองโคโรองนะพี่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรอ
มามาออกมาออกมาออกมาจะเลจะเลจะเลออกมาออกมาเต๋า
ไหนวะ
อ้ว แอลอีกแล้ว
โอ้ยนี่มาเคาน์เตอร์ คนอื่น
พี่แม่มีคนกำลังวิ่งข้ามดูหน่อย
ไม่ไม่ผมตายพี่ มันมีมันมีตัวเคาน์เตอร์ดักดักข้างหลังประตูอยู่พี่เจมส์
โอเคเดี๋ยวเราเหลียข้างหน้าแล้วแปะเข้า อีกลูกเดียว
มีตัวเคาน์เตอร์ดักหน้าประตูหลังมันอยู่เลยอ่ะ
โอเค
นี่ตายแล้วนะโอ้ยถ้าเราลึกขึ้นซองตายเลยพี่
พี่เล็กสวยไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปบนก่อนขึ้นเคลียร์บนก่อน
โอ้ยพี่เล็กแม่งอยู่ข้างในเอาเอฟมันมาโยนได้นะ สวยพี่เล็กสวย
ตาย
แมนตัวเปล่ามา
ตายหมดตายหมดพี่เต๋ามามาตายหมด
ซ้ายมือ
เนี่ยผมกูดาว
กำลังไปเนาะ พี่เล็กตัวเปล่ามานะ สะ ตัวเปล่าหลังบ้านเนี่ย
ของเต็มเลยได้บ้องได้บ้องพี่เต๋าได้บ้องได้เอล
ว้าเลเฟลว้า
มาล็อกเตียงหน่อยพี่ได้กลับก่อนมาล็อกเตียงหน่อยเข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไหน double ผมล่ะ
เข้าไปเอาปืนข้างในในศพมันนอนอยู่บนเตียงข้างในสุด
เอ็กมันเข้ามา
เอาหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปเคลียร์ไปนึงไปนึงผมผมผมเอาของมาโยนก่อนของเยอะมากของเยอะมาก
เห็นเหรอ เออมันดูดใครมานะเคาน์เตอร์นี่ไม่ใช่
ได้ลูกบ้องอีกเก้าลูกอ่ะ
มันขนของวิ่งแล้ว
อ่ะผมโยนของไว้ผมเข้าไปอีกรอบนึงนะ
เอาอีบันพี่เล็กเอาอีบันมัน
รู้ละพี่เราเอาบ้องไปยัดเลยลูกนึง เดี๋ยวผมยัดให้แล้วก็วางวิวใหม่
เด็กอยากไปยังไงนะมันดักกูเนื้อ
พี่พี่มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่กระสุนผมหมดพี่กระโดดขึ้นไปยิงเลยผมผมยิงต่อไม่ได้กระสุนหมด
โอ้ยเดี๋ยวซิแมน
มันออกหลังบ้านออกหลังบ้าน
ตาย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 หมด
ซีแมนออกซีแมนออกซีแมนออกมาพี่จะเคลียร์ซีแมนออกมาพี่จะเคลียร์ เอาเคลียร์
เออตาย
หมดแน่รอบเนี้ย
ไอ้ดูข้างหลัง
เอาผมล็อกน้ำมันเคลียร์ในบ้านเลยเคลียร์ในบ้านเลย
พี่เล็กบนเขาพี่เล็กที่จะสิบเจ็ดสิบข้างหลัง
ซีแมนเคลียร์ในบ้านเลยพี่เต๋าเข้าไปเคลียร์ดิ
เคลียร์เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่
โอเคดึงดึงอ่ากระเป๋าใหญ่ด้วยมีกระเป๋าใหญ่เมื่อกี้
ผมผมเข้าบ้านก่อนนะพี่เจมส์ มีมีมีดึงมาแล้วได้ลูกบ้องอ่ะพี่
ได้บอกอีกเหรอ
ใช่ลูกบ้องหกลูกอ่ะ
พี่ได้ไปเก้าลูกเข้าแคมป์แล้วเมื่อกี้รอบนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชอบยิงเพื่อนพี่เต๋าอ่ะอีกแล้ว
เอาป้อมปืนมาด้วยนะ
พี่เต๋าเอาค้อนมาดึงเออ มีคนยัดบ้องแต่ผมข้างบนได้ไงอ่ะ ผมตายข้างบนพี่เต๋ามันน่าจะตายเหมือนกัน มันน่าจะได้ตายคู่ได้ตายคู่ว่ามันยัดบ้องใส่ผมอ่ะ
โอ้มันแอบตั้งนานนี่ว่า
มันนั่งซุกอยู่ข้างบนนี่ไอ้หมอนี่
โอ้ลูกไฮเต็มเลย
พี่จะขึ้นไปเอา
มี
ไม่ต้องเก็บโซเพื่อนไม่ต้องเก็บโซเพื่อน
มีตัวดำน้ำกำลังไปนะ
ไม่ใช่ศพพี่เล็กเนาะ
พี่เต๋าออกไปคุ้ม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 
ผมไม่มียาแล้วนี่
ไอ้บ้านตรงข้ามแน่เลยนะ
พี่เล็กเลยนี่
ที่มา
เห็นปืนกระบอกหนึ่งเก็บ
กำลังข้ามไม
หมดหมดเอาขอบล็อกเลยดิ
กำลังข้ามไมตัว
พี่เต๋าดึงป๊อปปืนออกเลยดิ
กำลังทำกำลังทำ
ก็พี่เต๋าช้าครับทุกคนครับอย่างนี้จะมีเมียได้ยังไงครับ พี่เต๋าตื่นเต้นนะพี่เต๋าไม่เคยโดนเลดบ้าน <laughs> แม่งอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เคลียร์ครับคนน่าจะเคลียร์แล้ว
บล็อกไม่ได้วะเล็กบล็อกไม่บล็อกไม่ได้วะ
เออ บล็อกทึบต่อไปต่อไปอีกแล้วต่อไปต่อไปแล้วก็บล็อกตาย เอออย่างนั้นเอา
บล็อกหายไปเลย
เอาแม่งหมดเลย อันนี้เตียงมันกลับบ้านก่อนไปวางเป็นเตียงเรา ข้างบนเคลียร์เนาะอ๋อมันนั่งซุกอยู่ข้างในไง
กำลังข้ามมาอีกตัวหนึ่งหลังบ้าน
อะไร มันหัวร้อนจัดมันตาแดงก่ำ
อุ๊ย
มันเอาแค่ลูกซองมาสู้เราแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอีกตัวหนึ่งนะ
ไปแล้วจู
แล้วระวังแถว
้
ไป
แถวบนเขานะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์กลับบ้านไปแล้วเคลียร์ โอ้โหโคตรมันน่ะ
อยู่บนเขา สองแจ้น
โอ้โคตรมันเกือบแตกแล้วเมื่อกี้นี่พี่เล็กเกือบจะร้องไห้แล้วอะ
ใครบล็อกได้นะใครบล็อกได้นะใครบล็อกได้นะ
พี่ พี่พี่พี่ซิงแมน ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็มี stream สดทุกวันตอน สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสองครับตอนเช้าตอนกลางคืนมี อ่าหนึ่งทุ่มครึ่งถึงประมาณห้าทุ่มนะครับโดยประมาณใครอยากอุดหนุนสนับสนุนใครดูในแอปแดงสามารถซื้อเสื้อยืดไฮโซได้นะครับเป็นแบรนด์ของผมที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับค้นหาคำว่าเสื้อยืดไฮโซใน TikTok มีขายนะครับแล้วก็ ในแอปแดงสามารถกดผลิตภัณฑ์ได้เลยผมปักหมุดไว้ให้นะครับขอบคุณมากที่ดูคลิปทุกคน I love you.